อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใสเราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
มิสเตอร์ ดี จีอา
อรุณเบิกฟ้า
สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้อยู่ใน Ghost Online นะครับ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมา review skill นักพรตอธรรมทั้งหมดให้ดูกันนะครับ เห็นมีคนขอมาเยอะ คือผมเคยทำสอนอัพสกิลแล้วก็ status ไปแล้วคลิปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งอันนั้นไว้ใต้คลิปแล้วก็ ตอนจบคลิปแล้วกันจะขึ้นไว้ เพราะว่า อันนั้นคือสอนอัพสกิลแบบสไตล์ผมเลยนะครับก็ status แต่วันนี้คือเราจะมา review skill อย่างเดียวว่า แต่ละสกิลเป็นยังไงนะครับ เริ่มจาก ไท่เหอก่อนนะ ก็คือสกิลขั้นหนึ่งทำไท่เหอครับ นี่ก็คือทำไท่เหอแล้วก็คือทุกสกิลที่ทำนะ จะแรงขึ้นนะครับไท่เหอแล้วก็ เอฟเฟกต์บางอันจะเพิ่มขึ้นเริ่มมันที่ ของสกิลพัดครับ สอนอัคคี ปึ๊บ ถ้าใครเห็นแบบธรรมดาแบบขั้นหนึ่งก็คือ จะเป็นลูกเล็กๆใช่ไหมอันนี้จะระเบิดด้วย ปึ๊บเห็นไหม damage จะแรงขึ้นครับเปอร์เซ็นต์ เริ่มมาก็คือ297แล้วก็ยังติดสถานะ ไฟเหมือนเดิม ติดดิ ติด เฮ้ย ใครมันมาเวลวะ What นี่ครับติดไฟ เห็นไหมฮะ สกิลต่อมาคือสกิล หอกน้ำแข็งนินนะครับของสายไม้เท้า ก็คือเห็นว่าสกิลจะเปลี่ยนไป ยังติดแข็งเหมือนเดิมครับ ต่อไปพลังยาเยื่อปกติโดน4ฮิตป่ะ3หรือ4ฮิตอันนี้โดน6ฮิต เฮ้ยใครมันมาเวลข้างล่างวะ ต่อไปกัมปนาตครับ ตีแล้วติดกระเด็นเห็นว่าสกิลจะใหญ่วงใหญ่ขึ้นโอกาส จะเยอะขึ้นด้วย 83% ต่อมาจะเป็นสกิลมนต์กำบังตาครับปกติต้องไล่ใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องเลยปล่อยไปได้เลย โอกาสติดตาบอดคือเยอะมาก ผมอัพเต็มนี่ติด 81% นะฮะ ต่อมาเป็น buff ครับ buff โพสก็คือพิทักษ์กลุ่มเห็นไหมอันนี้ จะเพิ่มพลังป้องกันด้วยแล้วก็ต้านทานสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้นอีก 10% นะฮะ ถ้าอยากได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มก็ใส่เซตอาร์นัทให้ครบ มันจะบวกเพิ่มอีก ต่อมาคือเรื่องรักปัตตภีอันนี้ปกติจะเป็นร้อยเปลี่ยน ผันแปรป่ะใช่ไหม ว่าหยินหยางพลิกผันผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้คือจะเปลี่ยนจาก เปลี่ยนพูดเป็นเลือดก็จะกลายเป็นบัฟคีครับเห็นปะ พอใช้ปุ๊บเนี่ยจะบวกคีอีก 15% โอกาสติดก็คือ 15 damage ก็คือ 150% นะ ถ้าใส่อาดัสสวัสดิ์ก็จะเป็น 152 ครับ แล้วก็ต่อมาคือ ดารากระพริบ ปกติคือจะ warp เป็น เล็กๆใช่ไหมอันนี้จะ warp แบบ มีเอฟเฟกต์ขึ้นมาหน่อย เห็นไหม แล้วก็ จากผล skill เนี่ยเขาจะบอกว่า ในตอนไล่จะไม่ได้รับ damage หรือว่าดูดซับ damage 80% ก็คือเหมือนถ้าเกิดเราโดนโจมตีตอนเรา warp อะครับ มันจะลด damage ลงแบบจาก 100% ก็เหลือ 80% อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งถามว่าลดจริงไหมผมก็ไม่มั่นใจนะ ส่วนใหญ่ก็จะ warp หนีทันตลอด นะฮะ โอเคต่อมาจะเป็น เคล็ดใจพลังพูดครับอันนี้ ปกติก็คือจะลด damage 50% ใช่ไหม ปกติอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไท่เหอคือจะติดกระเด็น นี่เห็นไหม คือเหมาะมากเอาไว้เวลา PVP ครับ นี่เลยเห็นปะ ติดกระเด็น damage หนึ่งแต่ว่าถ้าโดนระยะประชิดอ่ะมอนก็คือจะมอนหรือคนก็ตามจะกระเด็นออก ก็สามารถ combo ต่อได้ยาวๆไม่โดนแบบพัดผนังอะไรเงี้ย จัดว่าดีแล้วก็ skill โจมตีสุดท้าย เวทเพลิงต่อเนื่องครับ นี่ ปกติต้องไล่ก่อนใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องไล่ไปเลย ข้อเสียยังเหมือนเดิมครับกระโดดใช้ไม่ได้ ปึ๊บโอเค ต่อมาจะเป็น skill class 2ผมจะเริ่มตั้งแต่ ของไอ้นี่ฝ่ายไม่ต้องเนาะฝ่ายก็รู้อยู่แล้ว คลาส2ก็คือ skill พรตเนี่ยจะพิเศษอย่างคือจะมี skill มากกว่าคนอื่นเขาเพราะว่ามันเริ่ม6เวล อย่างเงี้ย60 62ครับอันนี้68 74อันนี้80ครับ86อันนี้94นะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นอันนี้แล้วกัน เห็นไหม60 62ครับ68บวกทีละ6เวลครับ80 86อันนี้ชุบวิญญาณ92นะฮะ ก็จะมา ulti ไม่เชิง ulti หรอก97 98แล้วก็104นะครับ นี่คือ skill ของพรตอธรรม งั้นเรามาจะรีวิวให้ดูกัน โดยที่เริ่มจากพัดก่อนนะฮะพัดก็คือเริ่มที่เพลิงพระกาฬครับ มนต์ดำสะกด เมฆดำไร้เงานะฮะ เสาเพลิงกระสุน อันนี้เราตัดเกาะ ไปแล้ว เพลิงอัคคีมรณะครับอันนี้ไปช่องนี้ เฮ้ย แล้วก็พิภพนรกา104ความโหดก็ ถ้าแบบว่าเวลยังไม่เยอะแนะนำก็คืออัพไปก่อนครับพวก อันเนี้ย เพลิงพระกาฬนะฮะแล้วก็ เมฆดำไร้เงาครับ เป็นยังไง ม้วนก่อนนี่ เพลิงพระกาฬคือการปล่อยอุกกาบาตเห็นปะจะโดน 2-3 ฮิต นี่ ส่วน skill มนต์ดำสะกด จะติดอัมพาต แต่โอกาสติดน้อยนะ มาไม่ติดเลย ไม่ติดว่ะ นี่ครับติดแล้วอัมพาต โอกาสปกติก็20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเต็มผมว่าก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ใช้ที่มันเปลืองแต้มเนาะ ก็ไม่ใช้เมฆดำไร้เงาจะเป็นการไล่อย่างนี้ ติดตาบอดครับ skill นี้มีความสามารถอีกอย่างคือถ้าเราใช้ skill เนี้ย ก่อนจะโดนตี เดี๋ยวก่อน ใช้ให้ดู ใช่ไหม ถ้าเราใช้ก่อนโดนตีเราจะไม่โดน damage ซึ่งเอาไว้ใช้ PVP ได้ดีมากอันนี้ถ้าใครเคยเล่นพจน์นะครับมันเอาไว้หลบ skill ได้นะฮะ แล้วก็ต่อมาคือเสาเพลิงกระสุน นี่จะโดนรอบทิศ แต่กระโดดใช้ไม่ได้นะ แต่ไว้ใช้กับเวลาคนจะกระโดดลงมาครับหรือว่า ระยะอยู่ในเนี้ย ถ้าใช้เวลา PVP จะโดน2ทีมั้งถ้าแบบ เฉยๆเลยอะ skill มันจะค้างแบบนึงเห็นปะ ต่อมาคือ เพิ่มคิวแล้วนะ กี่ตัวนะ3 2เป้าหมายติดสถานะไฟ เปอร์เซ็นต์แรงเหมือนกันนะตัวเนี้ย เวลแรกๆครับถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนคลาส3หรืออะไรก็อัพไปเถอะครับ แรง นี่เห็นปะ ระเบิดเป็นวงกว้างด้วยระยะประมาณนี้ ครึ่งจอได้ ก็ถือโอเคแล้วก็104ครับ โดน4ฮิตอันเนี้ย skill หากินของโพสเลยสำหรับพัดนะฮะ ถ้าเวลาเล่นเหนือคนเนี่ยคนจะโดน2ฮิตเลยและฮิตหนึ่งก็แรงด้วยนะ ถ้ามอนจะโดน4ฮิตครับ แจ่มไหมล่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น เอาให้ดูของไม้เท้าก่อนแล้วกัน ไม้เท้าจะเป็นพายุหะวายุธมินนะครับแล้วก็ อสรพิษดวงตาประชุมมารนะครับ แล้วก็เพลิงอนาชลติการ นี้ ระยะไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าติดตาบอด คูลดาวเร็วเหมือนกันนะ ไม้เท้าอันนี้ไม้เท้า ต่อไปก็คือ ภาพอสรพิษ ติดพิษครับ delay อ่ะมัน delay ไม้เท้าส่วนใหญ่เป็น skill แบบ delay นะ ประชุมมารอันนี้ติดสถานะนรก นรกเป็นไง ไปเจอพญายมหรือเปล่า ไม่ติดวะ แป๊บนี่สถานะนรกก็เหมือนของ104ธนูครับ ตาบอดติดพิษแล้วก็เดินช้านี่คือนรก โอกาสโดนมันนิดเดียวดูดิ คือผมว่า skill ไม้เท้ามันสู้ของสถานะมันโหดกว่าแต่ว่าการใช้อ่ะมันจะยากกว่า แล้วก็104ครับราชรัติการ นี่ที่สถานะลดเกาะ ผมอัพเต็มเนี่ยลดอัตราสำเร็จ 30% ก็คือ ทำลายเกาะเหลือ 60% ถ้าจำไม่ผิด มันโดนหลายฮิตด้วยดูดิ อันเนี้ยจะ สุดยอด ต่อมาคือจะเป็น skill ฟื้นฟูพลังแล้วก็ลัดเลาะตัดเกาะที่จะให้ดูกัน ฟื้นฟูพลังก็คือ heal ครับ ผมอัพเต็มเนี่ยถ้าอัพเต็มก็คือ 4,000 กว่า คือไว้ใช้แบบ เวลามีตี้ก็ buff ให้เพื่อนได้ฮิวได้ ไปเคียนคน PVP กันก็ได้ ยิ่งถ้าเกิดเรา PVP กันในแบบกว้างๆเราคือ warp หนีแล้วไปฮิวก็ได้ไม่มีปัญหาเลย สำหรับพจน์ ทุกเกมพจน์ต้องฮิวอยู่แล้วป่ะ แล้วก็เราตัดเกาะครับ ก็คือ skill warp กลับเมือง ใช้ให้ดูแป๊บนี่ คือไม่ต้องเสียเวลาเดินอ่ะมันจะกลับไปเมืองที่ใกล้ที่สุด อย่างบางทีแบบว่ารีบกลับเมืองหรือว่า ลืมยันอะไรเงี้ย ก็ warp กลับไปเลยครับมันจะกลับไปเมืองอยู่ที่ใกล้ที่สุด ก็คือลดระยะทางนั่นแหละ skill เนาะ โอเค นี่ก็คือครบไปแล้วของคัส2ด้วยนะฮะ คัส skill รวมก็อัพปกตินะครับผมคัส1ก็ตามที่รีวิวกันไปนะฮะ จะเป็นพวกพัดก่อนวิญญาณนะครับกับไม้เท้าเทพก็คือบวก โจมตีเวทเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ควรอัพด้วยนะ ฝ่ายก็อัพเฉพาะร่างเมคาทยานก็พอฟ้าสลายเทพไม่จำเป็นนะครับ เราระยะไกลไม่ได้ระยะประชิดแบบพวกดาบนินจาอะไรเงี้ยนะ นี่คือคลาส2ต่อมาแล้วจุติเพลิงอสูร จะมี3 skill เองอะผมไม่รู้มันทำคลาสมาเพื่ออะไรอันเนี้ย แต่เหมือนเป็น skill แบบว่า ก่อนโหดก็ได้นะตัวช่วย แกงดูดหินผาครับบวก defense 600เนี่ยบวกตรงนี้เพียวๆ600โหดนะ วิว115 120พลังตอบโต้ปกติเราจะได้แค่กระโดด2ชั้นใช่ไหม นี่สามารถกระโดดสูงครับ กระโดดสูงใช้ skill ได้ ซึ่งปกติมันกระโดดใช้ไม่ได้ ก็ดีอ่ะ แล้วก็มังกรพังงาด ให้ดู เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ แรงกว่าคลาส2ทั้งหมดนะ เมื่อกี้คิเท่าไหร่วะ 70,000 กว่าเลย ระยะก็สำหรับแบบเอาไว้ combo ต่อได้ครับแต่ว่าจะ cooldown นานหน่อย จำนวน2คน เป้าหมาย2โอเคมาถึง skill หลักๆของเรานะฮะก็คือ class skill เพลิงอสูรเพลิงพายุ ระเบิดโทสะเวลอันเนี้ยเดี๋ยวไล่ skill แล้วกันอันนี้130 133 136นะครับ140แล้วก็143ระเบิดโทสะก็คือเรานั่งสมาธิเนี่ยจะบวกเกรดความโกรธ ก็คือเราไม่ต้องตีมอนก็ได้เรานั่งสมาธิก็ได้แหละ ยิ่งถ้าเยอะเนี่ยรู้สึกเกรดจะขึ้นเร็วแล้วก็ ค่า max บอกว่าโทสะจะอยู่ได้นานขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าใครไม่รู้จะอัพอะไรก็อัพไปก็ได้ไม่มีปัญหา ส่วนวิญญาณทมิฬนี่เป็นของไม้เท้ากลิ่นมหาวิบัติ136นี้เป็นของพัดครับ เปิดจิตอันนี้ใช้ร่วมกันแล้วก็ลำแสงแฟนทอม skill ไม้เท้าผมว่ามันไม่ดีอ่ะเห็นปะ ติดอัมพาต แต่มันมี delay ตอนไล่อ่ะ อีกอย่างคือกระโดดใช้มันก็ ไม่ตามเป้าหมายเลยนะ ใช่ปะ ตรงๆไปเลยอ่ะไม่ดีแต่ถ้าเป็นกลิ่นมหาวิบัติ โดนฮิตโดนสี่ตัว เห็นปะระยะมันไกลด้วยนะ เนี่ยเห็นปะ ติดพิษส่วนลำแสงแฟนทอมนี่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุด ใน skill นักพรต 880% ติดตาบอด นี่ ระยะไกลพอสมควรนะฮะ คือแรงอะ แล้วโดน6ตัว เห็นปะ ติดตาบอดอันนี้คือแรงแรงสุดในนักพรตแล้ว โอเคครับก็จบไปกับ skill ทุกอันแล้วนะของ นักพรตอธรรมนะครับทั้งพัดและไม้เท้า ส่วนถ้าใครเล่นสายพัดแบบผมนะฮะ อุ๊ยลืมอีกหนึ่ง skill เปิดจิต เปิดจิตเนี่ยจะเป็น skill ที่ <coughs> damage เราจะเพิ่มเป็น 200% ก็คือคูณ2แต่ว่าเลือดกับป้องกันเนี่ย จะลดเหลือครึ่งเดียวนะดูนะครับ 7,600 9,500 16,000นะเลือดเหลือ 8,000 ป้องกันเหลือ 4,000 แล้วก็โจมตีไปเป็น 14,000 แต่เวลาใช้ตัวนี้คือเราจะบางมากเพราะนั้นให้ใช้คู่กับ เคสใจพลังพูด เห็นปะ 130,000เลยนะ นี่คือไม่คีนะ นี่คือปกติคือ 130,000เห็นปะ นี่ก็ 100,000อ่ะคือขึ้นมาโหดนะคี 200,000เลยครับ อันนี้โอเคกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ระยะเวลาจะอยู่ได้ประมาณ30 วิครับ ก็คือโหดอะใน30 วิคุณจะตีโคตรแรงแต่ว่า จะบางแต่ว่าพดเรามี skill ช่วยอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลไปนะฮะ ก็คือตัวนี้เคสใจพลังพูดโอเค นี่คือก็คือจบของการ review skill นพจน์สายธรรมนะว่ามียังไงบ้างนะครับ ซึ่งแนะนำว่าพัดจะดีกว่านะฮะ ส่วนใครอยากรู้วิธีการอัพ skill หรือว่าอัพ status แบบสไตล์ผมนะครับ นักพรตพัดอาธรรมนะ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปผมทำคลิปไว้แล้ว นะฮะ ก็คือเป็นคลิปสอนอัพ skill แบบผมนั่นเอง ก็ใต้คลิปเลยเดี๋ยวจะขึ้นตอนจบคลิปด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนหวังว่าจะหันมาเล่นพรตกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ